สาม สี่ นี่นะคะ เยอะมากๆเลยพี่น้องไปพิมพ์คำว่าดัมสันเดี๋ยวอาจจะขึ้นให้ตรงนี้แล้วพี่น้องไปพิมพ์เพิ่มเติม ดอกไฮเดรนเยีย right? Look at this one. My God, very nice this. สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องไปหาผลไม้ป่าจะไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ จะเดินริมทะเลนะคะ เพื่อที่จะไปหาหมากแอปเปิลแล้วก็หมากพรุนเนาะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือให้พี่น้องเบิ่งดอกไม้ก่อนนะคะ Bonjour นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ทุกคนจ้ะ ก็มีคนฝรั่งเศสมาทักทาย Bonjour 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 นะคะ สวัสดีค่ะ Bonjour นะคะ ทุกคนจ้ะ ตอนนี้คนเยอะมาก ไอก็รอให้คนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็มองไอว่า ผู้หญิงคนนี้กำลังถ่ายสารคดีอะไรอยู่หรือเปล่า เออ ในที่สุดเขาก็หาหนทางไปทะเลได้นะคะ โอเคพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมากดำสันเนาะ ตรงนี้นะไอเคยเก็บหมากดำสันแล้วก็หมากแอปเปิลแล้วก็หมากพรุนแต่มันนี่คนหลายแฮงแต่บ่เป็นหยังปะมาเบิ่งหมากเดือมังเดือฝรั่งทำเฮีย Fig fig ยังบ่สุกยังบ่สุก Fig
Yeah, not yet.
Not yet นะคะ
Mm.
นี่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  this one.
I'm sure it's not yet.
นี่มักเดือฝรั่งบ่ค่อยหวานปานใดยังบ่สุกจ้ะ แต่ก็กินได้ เป็นสระของคนสมัยโบราณนะคะเนี่ย พอเลยยังมีน้ำอยู่เลย เก่าแก่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นทางเดินลงทะเลนะคะ เขาก็จะบอกเราว่า ห้ามมอเตอร์ไซค์ห้ามจักรยาน ห้ามขี่ม้า เดินไปได้ค่ะเพราะง่ายถ้าคนโบชินนี่จะไม่รู้เลยว่ามันเป็นทางเดินลงทะเลเพราะว่ามันน้อยแค่นี่ก็เจ้าอันนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นสวนนะคะ สวนนี้มีเจ้าของเนาะเขาเฮ็ดมะเขือเทศ ซูมให้หน่อยค่ะ ที่รัก ซูมให้ไอหน่อย มะเขือเทศนะคะ อันนั้นก็เป็นผักคะน้านะคะ อันนั้นเป็นมะเขือเทศจ้ะ ประเทศฝรั่งเศส
Many tomato, huh?
ประเทศฝรั่งเศสก็มีหุ่นไล่กานะ I would like to tell you something.
Yes.
Last year I would like to tell you something. Last year, right? I find the พุน here. I don't know this year still have or not. มันนี่พี่น้องปีที่แล้ว I ได้พุนอยู่ตรงนี้แหละอ่า นี่คือ นี่คือการเอาตัวรอดในประเทศฝรั่งเศส บอกดูพี่น้องไออยากให้พี่น้องมาเบิ่งชนบทฝรั่งเศสซื่อๆนี่แหละ เขาเป็นแนวใด นี่คือกกพุนของอายปีที่แล้วนะคะ เชื่อมองดิไม่มีแม้แต่ สักลูกเลย ปีที่แล้วไอเคยเก็บให้เบิ่งอยู่ตรงนี้แหละ นี่นี่นี่ but I would like to show you something. This fruit this fruit they call ดัมสันนะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากดัมสันนะจ๊ะ เป็นตระกูลเดียวกันกับพวกพุนพวกพลัมนะ สามารถกินได้นะคะ มีรสชาติฝาดจ้ะ ถ้าไผ่บ่มักฝาดนี่ผ่านนะคะ เอาไปทำไวน์ก็ได้นะคะ เอาไปทำยาแก้ไอก็ได้จ้ะ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ค่ะ เด็ดออกมาเป็นอย่างนี้ แต่ไอมักกินนะจ๊ะอีหยังจะบ่มักกินบ่มีจ้ะ เพราะว่าไอชอบกินทุกอย่างนะคะ ดัมสันนะคะ ไอจะบอกว่าสรรพคุณเยอะมากๆเลย พี่น้องไปพิมพ์คำว่าดัมสันเดี๋ยวไอจะขึ้นให้ตรงนี้ แล้วพี่น้องไปพิมพ์เพิ่มเติมใน Google แล้วพี่น้องสิบอกว่าโอ้สรรพคุณเยอะมาก ผู้ใดที่กำลังเจ็บคอนะคะ เอาอันนี้ไปอม ก็ เปรียบเสมือน ยาอมชนิดหนึ่งนะคะ Inside like a prune.
Mm-hmm.
แต่ ฝาดนะคะ ฝาดอมเปรี้ยว มีเม็ด มีเม็ดอย่างนี้ เยอะมาก ถ้ามันสุกมันก็ไม่ฝาดเยอะหรอก ก็อร่อยด้วยแหละ ไปค่ะ เป็นยาระบายอย่างดีจ้ะพี่น้องจ้ะ เพื่อความอยู่รอด ถ้าลงป่าในฝรั่งเศส เขาก็คึด นะคะ คืออันนี้ไอ้บลูแล้วจ้ะ เป็นแบบระบอกบลู เม็ดใหญ่มาก นี่ เขาจะมักเอาไปเฮ็ดไวน์เลยจ้ะฝรั่ง เยอะมากคำนี้ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ป่าอย่างที่สาม แบล็คเบอร์รี่ อร่อยหวาน อืมหมากเล็กมาก เหยาะเหยาะตัวไหนเหยาะ จ๊ะเอ
I don't.
You not shock
No.
ปาติโทนี่
Because I was off. My God, there is a lot of these prunes.
everywhere
Huh?
อร่อยนะ พรุนพรุนหมากพรุนหมากบ่แม่นหมากพรุนหรอกหมากดำสันตระกูลพรุนบอกแล้วไงว่าอย่าทำเร็ว นี่นะคะทุกคนดูใกล้ๆไอ้หมักเลยจ้ามันอร่อยอ่ะมันฝาดฝาดแล้วมันมีรสชาติที่แบบโอเคมากเบอร์รี่ไร
Yeah.
คล้ายกับบลูเบอร์รี่แต่จะไม่ใช่นะจ๊ะคือหมากดำสันถ้าเราอยู่เป็นเราก็จะมีแนวกินจ้ะพี่น้องหลายคนถามว่าเจ้าคือหูว่าเฮ็ดนั่นกินได้มากนั่นกินได้กินนี่ไอเป็นคนมักหาของป่าแต่ไหนแต่ไรเราจะไอก็แสวงหาเนาะแล้วเราก็ไปพิมพ์ใน Google ลักษณะของกกหมอกกกไม้มันก็จะมีนี่นะคะไม่ต้องเวลาที่เราเก็บผลไม้ป่าเราไม่ต้องล้างนะจ๊ะเราจะเอาได้วิตามินจากโคลนบ้างจากดินบ้างจากฝุ่นบ้างแบบนี้เฮ็ดให้สุขภาพเราดีภูมิต้านทานเราก็จะเพิ่มเยอะขึ้นจากโควิดก็จะไปไกลนะคะแบล็คเบอร์รี่ หวานไหม
Are they good?
Not so sweet ไม่หวาน Mm, that one not bad. You want?
No.
Over?
No, no, ça va.
Bye. ผลไม้อย่างแรกคือหมากเดื่อเนาะที่สองคือหมากดำสันที่สามคือหมากแบล็คเบอรี่แอปเปิลป่าอย่างที่สี่นี่แล้ว ก็
Ah, this is the tree where we went last year.
yes yes
There are some quite big at the top here. Huh?
Come here. You want to come with me?
Yes.
ล่วงลงนี่
Go first.
Be careful นะ sliding นะคะ
Yeah, yeah, yeah.
อยู่จะตีลังกาหงายเงิบนะผักชะครามอย่างที่ห้านะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวไอพาพี่น้องมาเก็บแอปเปิลก่อนมาค่ะคุณป้า
Oh my God, many apples.
ฮะ
Many apples.
Yeah My God everywhere เลยเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหโอ้โหลุกลุกลุกหาทุกคนกินโอ้หกเจ็ดแปดเก้าสิบ พอแล้วมั้ง แอปเปิลกงนี่ไอเคยเอาปีที่แล้วด้วยจ้ะ อร่อยนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู เงาะ เจ้า อย่างที่สี่นะคะ number five นี่ไงข้างปะ นี่นะคะทุกคนจ้ะ ซาลิโคนซาลิโคนอ๋อซาลิคอน
Salicorne.
ซาลิโคนนะคะ เดี๋ยวอาจจะ ปักซื้อให้นี่ค่ะ นี่นะคะ กินได้นะคะ หรือถ้าคาบ้านเราเอาไปทอดใส่ไข่ด้วยจ้ะ จะมีรสชาติเค็ม แต่อันนี้มันแก่ไหม แก่ปูนเลยจ้ะ
You take just the top?
เค็ม It's sure it's hard
Mm.
มันแก่เท่าเออ นี่ มันแก่พี่น้องจ้ะตรงนี้ นี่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  สีเสียง ต้องเอาแนวมาตัดออก เอาแต่ปลายมันเอาไปทอดใส่ไข่หรือเอาไปกินกับ ขนมจีนก็อร่อยนะ มันจะมีรสชาติเค็มจ้ะคล้ายๆกับสาหร่ายแหละ นี่ค่ะ ยัง เขาจะเอาไปดองกับน้ำ มะกอกนะคะ คุณหมอเนาะ เขาบอกอาย นี่ค่ะ ได้บ่พอกินออกเบิ่งทรงละ นี่จ้ะกินได้นะคะ
I zoom you, huh?
ซูมซูม หมักแบล็คเบอรี่ เจ็ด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 โคตรโพบนี้
They are bigger, maybe sweeter.
I think it's sweet. อร่อยไหม
Hmm?
อร่อยป้าบอกอร่อย เอายากจ้ะ ค่ะทุกคน ไป
Ah, they are bigger, this one.
อืมใหญ่ขึ้น แล้วมันก็สุกมากเลยนะอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ร่วงลงดินค่ะ นี่ค่ะ ไปยูได้เลย
Take two.
อร่อยมาก นี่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  อันนี้ไม่ค่อยนิ่ม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ บ้านเราเลยแพงแพงเนาะ อยู่นี่เก็บกินฟรี
Attends.
หลายพวกก็บ่อยากเบิดบ่อยากอยู่บ้านเฮานี่แมคโครนะซื้อกินดีดีดอกบลูเบอร์รี่คือกันถ้าไปอยู่สวีเดนตักคู่มือผัดบ่อยากนะคะ อือ look at that one, it's a lot.
Mm-hmm.
My God.
Prunes everywhere, huh? I think so, yeah.
How can you know? You feel?
Because uh,
อืมหวาน ผสมกันสิบอย่างแหละในปาก อิ่มแล้วจ้ะ I don't eat tonight. <laughs> ไปมึงอือหือไปลูกสุซุ่มใหญ่มากวายมากกว่าจ้ะ มาดูนี่จ้ะ อันนี้จะเป็นกกสาลี่ ปีนี้บ่มี This is pear. โอ้นี่ไงสอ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 ง
Careful, huh? Don't fall, huh?
วิธีเอาตัวรอดได้ปะโอ้นี่ไงเยอะแยะเลยสามสี่ห้าหกใครวันดึงขึ้นวุบวุบเจ็ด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 
Euh...
อืม C'est bon.
Ah oui, c'est bon?
Oui. อืมเอาอีกอร่อย Amazing.
Sweet?
สาลี่ป่าไวน์สาลี่ไวน์ pear หวานลูกแรกจะหวานมากเพราะว่ามันเป็นสาลี่ป่า Yeah.
Oh, yeah.
So yummy. <laughs> อร่อย เอามือสามอย่างจ้ะดัมสัน apple pear. This is my fruit tonight นะคะทุกคนจ้ะ นี่ก็เป็นรางวัลของคนขยันที่มักสรรหาแนวกินในโคกเนาะสำหรับวันนี้ไอก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มีให้ไอกับปาจ้า เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ